คุณจูนทำงานธนาคารนี่ทำแบบแผนกอะไรคะ
แผนกสินเชื่อค่ะ
โอ้
นุ้ย
สินเชื่อเหรอคุณจูนครับมีเรื่องสำคัญฮะขอยืมตังค์สองพันได้ไหมครับผม
อ๋อสองพันจะพอเหรอพี่
อะไรนะ
สองพันจะพอเหรอคะ
เฮ้ยพอพอได้อยู่
หนูเนี่ยจะมีพี่พี่พอไหมสองพันอะ
อ๋อ สองพันยังลำบากเลยเออ
เคยร้องเพลงให้เพื่อนๆที่แบงค์ฟังปะคะ
ก็เคยค่ะแบบเวลาไปออกงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เห็นว่าร้องลูกทุ่งได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากฟังอยากฟัง
เออ ใบเตยคิดว่าวันนี้เขามาเขาน่าจะร้องเพลงลูกทุ่งไหม
ค่ะ
หนูว่าน่าจะใช่ค่ะ
เออประมาณ
แล้วแล้วมีสิทธินะมีสิทธิ์ด้วยถ้าร้องลูกทุ่งแล้วดีเนี่ยคือคนที่สองเนี่ยจะโชคดีมาก
เหรอเพราะว่าเป็นเพลงช้าที่ได้โชว์เสียงถูกไหมเออ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็คือแบบคือคนแรกเนี่ยความเสี่ยงมันจะสูงว่าแบบถ้าคนแรกแบบ เจอคนที่สองที่สามที่ work กว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่สองเนี่ยอยู่อยู่ในเกณฑ์การ
อ๋อ
ไม่ก็ตรงๆเลยถ้าร้องเพลงลูกทุ่งถ้าคนนี้ร้องเพลงลูกทุ่งใบเตยแจกห้าพันไปเลยแค่นี้ก็จบแล้ว
ตัดสินที่กำลังพอดี
ก็โชคดีเลย
ยังยังยัง
เดี๋ยว เขาก็เป็นนักวิเคราะห์ commentator ไม่ได้มาแจกเงิน
อ๋อ อ๋อโทษโทษ
ค่ะและอยากฝากตังค์แต่ถ้าเจอหน้าจูนจังๆและอยากจะฝากใจขอฝากโหวตให้จูนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้ายคุณจะดีจะร้ายก็จะไม่รักคุณแน่นอน ความรักที่ฉันมอบคุณนั้นเรือรำพันได้ ขาดคุณก็เหมือนขาดใจ พร้อมพี่กายใจให้คุณครอง ให้คุณเห็นดวงใจฉันเธอ รักคุณสุดแสนเลอเลิศแสนประเสริฐขออย่าได้เกรงขอให้ฉันเห็น คุณเป็นยอดชายคนเก่งพึ่งลำแข้งของตัวเองไม่หวั่นเกรงทุกยากอันใด
ชน
อ๋อ
เฮ้ยพอเห็นใกล้ๆปุ๊บ น่ารักนะ คือจะหล่อก็ดูหล่อได้จะน่ารักแบบผู้หญิงน่ารักก็น่ารักได้
ใช
น่ารัก
เป็นสองแบบเลย
่
ทำไมเลือกร้องเพลงแบบสไตล์แม่ผ่องศรีอะไรอะไรอย่างนั้นแบบประมาณนั้น
เออ เสียง
อืม
เสียงหนูมันเล็กอะค่ะเสียง
สูง
อ๋อใช่ใช่
แหลมๆก็เลยเป็นเน้นไปโทนนี้หน่อย
อ๋อเป็นคนเสียงแหลม
แต่ชอบแต่ชอบแม่
อ๋อ
เป็นคนเสียงแหลมเหรอ
ผมอยู่แล้ว แต่ว่าเสียงแหลมค่ะ
ไม่ต้องทำ
อ๋อได้คุยรู้เรื่อง
เขาทำมาน่ารัก
ได้คุยรู้เรื่อง
เออ
เป็นคนเสียงสูงมากพี่จูนเป็นคนเสียงสูงมากแล้วก็เลือกเพลงที่ยากมากนี่ชอบมากนะชอบตั้งแต่แบบท่อนขึ้นเลยอ่ะเก่งมาก
เออสูงจริงสูงจริง
เออ